สวัสดีค่ะ มารีวิวหรืออัปเดตสกุชี่ของเรา 6 ชิ้น และจะขายที่อะไรนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยบอก นะมาดูอันแรกเลย อันแรกที่ก็ เป็นเหมือนจะเป็นของสำเพ็งนะคะ นี่ ซื้อมาไม่สโลแต่นุ่มมาก เราขายราคา 20 เหมือนเดิม 20 บาทนะ อันต่อไปเป็นกล้วย กล้วยเบา แข็งนิดนึง แต่ก็นุ่ม ก็คือมีสายนี่ให้ด้วย ราคา 20 เหมือนกันนะคะ ซื้อได้ อย่าลืมไป ตลาดอินดี้รังสิตนะคะ แล้วก็จะสอบถามแล้วก็จะไปขายในตอนเย็นวันเสาร์ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะ ต่อไปเป็นแซนด์วิช อันเล็ก อันนี้ขาย 10 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวค่อยบอกนะว่าราคาเท่าไหร่ตอนหลังแล้วกันเนาะ ยังไม่แน่ใจ ต่อไปเป็นนี่ ขนมอะไรก็ไม่รู้ นุ่มมาก ของอันนี้ Made in Thailand ต่อไปอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ สโลนิดนึง ไม่มีแท็กนะ ต่อไปเป็นโดนัทโดนกัด ไม่มีไส้นะ สโล ค่ะ มาดูกันเลยว่าราคาเท่าไหร่มั่ง อันนี้ราคา 20 บาทนะคะ สอบถามกันมาก่อนนะ อันนี้ก็ 20 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อนะคะ ให้โอนเลยภายใน 4 วัน ไม่งั้นเราจะไม่รับโอนแล้ว ต่อไปแซนด์วิช 10 บาทนะคะ 10 บาท กล้วย 10 บาทค่ะกล้วย อันนี้ 20 บาทนะ อันนี้ 20 บาทนะ แล้วของอัปเดตใหม่เจ้าหมาตัวน้อยมาแล้ว เดี๋ยวจะร้องหรือเปล่ามาดูกันเถอะ ก็คืออัปเดตสกุชี่ 6 ชิ้น ในราคาถูก วันนี้ไปตลาดนะมาเลยซื้อ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตลาดนัดอินดี้ ขอเปิดเครื่องพ่อกันแล้วกัน มันเลย ตลาดนัดอินดี้ อินดี้โอ้โหชื่อ รังสิต
ไม่นอนเฝ้าอุ๋มนะ
รังสิต ลองเปิดเข้าไปดู
ยังไม่ได้ผูกข้อมือนะครับเพียงแต่ว่าหลั่งน้ำให้แก่คู่บ่าวสาวนะตอนนั้นยังนะครับ ยังตอนนั้น ไปตอนหลังนะ ให้เสร็จพิธีหลั่งน้ำให้แก่คู่บ่าวสาวก่อน
อ๋อ
ให้ใจตรงนั้นด้วย
เราจะไปนั่งขายของก็ไม่แน่ใจว่าจะไปขายหรือเปล่า
ประเพณีมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะมันต้องมีการผสม
ว่า พ่อกับแม่จะให้ไปหรือเปล่า เราจะไปขายสลามและสกุชี่แล้วก็น้ำยาทำสลาม โอเค ก็ราคาสกุชี่นี้ เป็นของไม่แท้แต่ว่ามันมีแท็ก
มาเร็วไวสักหน่อย เพราะว่าจะต้องไป
นะพวกเนี้ย
หา
คือ
ต้อง
มีแท็ก
เรียนเชิญเจ้าบ่าว
หมดเลย
เดี๋ยวเราก็จะทำการ
คือเจ้าตัวเนี้ย
ให้เสร็จพิธี
ตอนที่เราขาย20 บาทก็เพราะมันสโลว์
ก็ พิธีหลั่งน้ำแล้วก็ขันหมากด้วยเลยีนะ
ชิ้นก็ด ก็คือมันแปลกที่สุดอะสีชมพู แปลกที่สุดกันอันเลย อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ยังไงก็ต้องขาย20ไม่มีตำหนิ ไม่ใช่ของแท้ไม่ใช่ของอาโอยาม่านะ
ถ้าดูใครผูกเจ้าบ่าวให้น้ำมนต์ก็
เราไม่ชอบของอาโอยาม่า ก็คือเราแบบ วันอาทิตย์ก็ขายแถวบ้านไงเอาไหม
ถ้าดูละเอียดแล้ว เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทั้งสองฝ่าย
ติดต่อมาขายแถวบ้านเลยนะ แบบลื่นอยู่ลื่น
สำหรับคุณแม่
ก็คือ
ความพร้อมนะ
แบบ
เรา
นุ่มๆนิ่มๆหมดเลย มีแต่ I love you
แต่ความพร้อมแล้วสวมเล่ยนะ
แค ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ความพร้อม สวมไปเลย
กับ การอัปเดตสกูชี่และบอกที่อยู่ที่เราจะไปขายในวันเสาร์ตอนเย็น
สวมเลย
เพื่อนๆดูกันหน่อยโน่
แล้วก็สวมมงคลใส่ทีหนึ่ง หายสัก
ก็คือขอลาไปก่อนนะคะเพราะว่าอยากไปขาย ก็ช่วยติดตามน้องอุ่มกันเยอะๆนะคะเรื่องความน่ารักสดใสของน้องอุ่มไปเรื่อยๆค่ะได้รู้จักน้องอุ่มเยอะขึ้นด้วย และได้รู้ว่าน้องอุ่มจะไปขายสถานที่ใดตอนไหน ก็คือ ไม่ไหวอยู่ ก็คือได้รู้จักด้วย เย้ก็ ไม่ได้อะไรอ่ะ เย้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนน้องอุ่มด้วยนะคะบ๊ายบาย